สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศกำลังดีพี่น้อง ฝนตกลิ้น ตกลิ้นนะพี่น้องตกแห้งอย่างนี้แหละครับ ผมก็บรรยากาศพาพี่น้องมา เฮ็ดเบ็ดครับ นั่งเฮ็ดเบ็ด บรรยากาศฝนตกยามมื้อเช้าครับ บาดแห้งบาดบ่อครับ เฮ็ดเบ็ดไปจักห้าสิบหลังกันพี่น้อง ผมสิยากครับยากแหล่งมันก่อนครับ อุปกรณ์ เบ็ดกับเบ็ด เบอร์สิบครับของ ตกเศร้าที่ยักต่อพี่น้อง อากาศกำลังดีครับ เอาอยากเบ็ดก็ได้ไปนั่งละ ยักแรงเป็นกันพี่น้อง นี่สองสามหลัง ไปแล้วนะครับก็ได้ใช้แล้ว ทำกลางฝนตกลิ้นแซงแซงแซ่ครับ เรื่องสมัยเก่า เรื่องผู้เฒ่าโบราณผมไม่เห็นหรอกครับก็เป็นเรื่องน้อย ตกลิ้นแซงแซงแซ่สิยักเบ็ดอยู่เฮียนพี่น้องเอ้ยหลังจาก เฮ็ด ให้เฮ็ดหน้าแล้วครับ เตรียม เตรียมไว้ เวลาปลาเป็น โตมากก็จะได้ไปใส่ครับ นักแหลงแล้วก็ติดยัก ดวงมันใส่แล้วพี่น้อง ได้ ได้ได้ทั้งหกครับ ได้แล้ว ฝนตกลิ้นครับ ต้นมันเศร้าเลย มันเศร้าอยู่ มัดแมดมัดแมดที่พี่น้องเอ้ยอากาศกำลังดีครับ มาลุ้นน้ำกันว่าสิมานบ่ ก็ยังเป็นเด็กน้อยแหละพี่น้อง หลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วกัน ไปเลี้ยงควายยักษ์เบ็ดพี่น้อง ยักษ์เบ็ดฝนตกลิ้นครับ อ๋อเดี๋ยวลังเดียวไปนี่พี่น้อง ต้องว่าเป็นเสมอกันครับ ได้ใส่บ่มือเนี่ย แล้วบ่พี่น้อง เรียบร้อย ห้าสิบหลังครับ เลี้ยงแต่ เอา ดวงเบ็ดไปพี่น้อง ว่ายักษ์ขี้จู้คูหีปะนะ ยักษ์เบ็ดพี่น้อง ต้องให้มันเปียกครับ หายาวเกินไปก็จะมันก็จะของกอเขาพี่น้องก็พอมันพอดีครับ พอดีกับน้ำน้ำอยู่ประมาณนี้ครับ คืบหนึ่งน้ำครับ ใช้น้ำคืบหนึ่งถ้าใส่เนื้อร้อยเนี่ยมันก็พอดีครับ เอาไปยักไปเรื่อยแล้วครับจนแล้วไปแล้ว อันนี้ก็ยังแหลงมันพี่น้อง ใส่แหลงมันแล้วก็มาใส่ ดวงมันครับ ใส่ดวงมันแล้วก็พาพี่น้องไป รุ่นอยู่ตรงหน้าเลยพี่น้อง ไม่เป็นไม้ รอดกอพี่น้องไม่รอดกอ หาลำกอเป็นเลื่อนๆครับมันต้องเห็ดง่ายครับ อ่าป่องมัน แข็งหลายมันก็ เฮ็ดยากพี่น้องเรียกว่าไม้รอดกอ เห็นว่าเฮ็ดเบ็ดเป็นคือไม้รอดกอ เพราะว่าไม้รอดกอนี่ มันสิ จะได้เฮ็ดแต่พวก เฮ็ดไส้พี่น้อง เฮ็ดไส้แน่เฮ็ดของแน่ครับเฮ็ดเบ็ด ถ้าเราบ่ใส่ไม้รอดกอนี่ ถ้าลำมันกลางลำนี่มันสิเป็นไม้สันกระตาครับ มันจะมาสันกระตาหมูลำมันใหญ่มัน เฮ็ดเบ็ดนี่ก็คือยังเฮาเฮ็ดแล้ว ปีต่อปีครับก็เลยได้ใส่ไม้รอดกอครับครับเดี๋ยวนึงเพิ่นว่าไม้รอดกอมันหมานพุ่นนะ เอาที่เหลียงเพิ่นว่าให้เป็นเหลียงมันปูเด้อพี่น้องนะ ถ้าเป็นเหลียงมันปูนี่ใส่เบ็ด มันเตียนง่ายครับ จังต้องลุ้นกันมาเนี่ย เฮ็ดไปเรื่อยกันครับ ฝนกำลังตกพี่น้องเอ้ยเอาจะแซงแซงแซงครับเบิ่งเศร้าเจ้าถ้าเบิ่งเศร้านี่ เอาก็จะยักไปเรื่อยแล้วครับ เอาพี่น้องเมื่อเบิ่งที่ที่ ยักเบ็ดบัดที่นี่ครับ ยักเบ็ดแต่ละคนนี่ยักบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ ต่างคนต่างยักครับ แต่ละบางคนก็อาจจะยักคือผมนี่แหละพี่น้อง ยักครับ นี่คือดวงเบ็ดพี่น้อง เบ็ดนี่ให้จับจับตั้งปลายสิครับ เอาเสียงมันแนวมันสิพี่น้อง แนวนี้ครับ จับอีกส่วนหนึ่งครับ จับอีกส่วนหนึ่งมา มาแนบไปได้เป็นอย่างนะ มาแนบไปสิครับ เกี่ยวดิพี่น้อง เกี่ยวทับส่วนครับ เอามือบีบไปดิพี่น้อง ดึงส่วนนี้ครับ นี่ลักษณะนี้ครับ คือยังแจวเสียกนี่ สิรัดตัวนี้ไว้ครับสิรัดตัวนี้ไว้เลยครับเพราะว่าตัวนี้จะอยู่ข้างใน แจวตัวนี้จะอยู่ข้างในได้อพี่น้องเด้อ ปัจจุบันสิเป็นส่วนครับ บ่หลุดครับ แล้วเราจะเข้ามาส่วนนี้แง่ของหูมันนี่ครับ ลักษณะของมันพี่น้อง ให้มันแหงนให้มันงำกว่าตั้งหนาครับ เขาจังสูตรสนหรอครับ เราก็มาดวงมัน ขอแหลงมันได้ไหมน้อง ขอแหลงมันก่อนครับ ขอแหลงมันจะเอามาปลายมัน อยากจักซี่หาเทียบแล้วครับ ดึงให้แน่นๆ เราก็มาเกี่ยวเข้าตัวนี้ทีนึงครับ ถือว่ามัดไว้เบิ้ลรถพี่น้อง เรียบร้อยครับ พอเบ็ดเนี่ยสิออกประมาณ เวลาเสียบนี่ มันจะอยู่ ลงจากน้ำประมาณคืบหนึ่งครับลงจากพื้นน้ำ ประมาณคืบหนึ่ง ถ้าใส่เหยื่อหวกนี่มันสิบ่ดีพี่น้องเหยื่อหวกเหยื่อลอยครับ ประมาณพื้นน้ำ แต่ว่าถ้าเราใส่เหยื่อจมนี่ลงน้ำประมาณคืบหนึ่งหรือว่าให้มันอยู่ประมาณพื้นดินประมาณ จักสองเส้นครับ เพราะว่าปลา ส่วนมากปลานี่จะกินเหยื่อ กินเหยื่อติดพื้นพี่น้อง บ่ติดปานใดล่ะครับก็ประมาณเส้นสองเส้นนี่ล่ะ ส่วนมากปลา ถ้าปลาเป็นปลาปิวนี่เป็นปลาบนนี่กินเหยื่อลอยเพียงหลังจาก ฝนตกใหม่ๆครับ ฝนตกใหม่ๆปลาที่กินเหยื่อลอยพี่น้อง เอาเบิ่งไหมพี่น้อง เบิ่งกันไหมครับ คือจังเขาเอาเบ็ดนี่มาแทบกันเนี่ยครับ แนบไปจังซี่ครับ แนบไว้ แล้วส่วนนี้ครับ เอาส่วนนี้มาแนบไว้กันครับ เอาเขาเกี่ยวได้ไปน้องนะ เกี่ยวทับส่วนครับเกี่ยวทับส่วนนี้ไว้ มันสี่หารอบแล้วครับ เกี่ยวทับส่วนไว้พอดีทับส่วนไว้แล้วส่วนตัวนี้ที่ทับส่วนตัวนี้ไว้ครับทับไปเลย ทับไป ทับไปแล้วเขาติดบีบไปพี่น้องจับไปแน่นครับ ดึงตัวนี้พี่น้อง ได้เตงกันเลยครับน้องมันมันมันติดทับไปครับ ทับไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้คือยักเบ็ดน้อยพี่น้องมันนี่ยักเบ็ดใหญ่ เบ็ดสิด เบ็ดสิดนี่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ได้อพี่น้อง ต่างกันครับ เบ็ดสิดเพิ่นก็ยังเพิ่นสิจับจับส่วนนี้ขึ้นตั้งหลังสิครับ คือตั้งหลังครับ นี่เขาเจียว เป็นบ่วงนี่พี่น้อง เป็นบ่วงนี่ครับ เป็นบ่วงก็ยังเข้าเป็นยาวพี่น้องเป็นบ่วง อันนี้คือยังเกี่ยวที่นี่ขึ้นมาทับไปคือกันเลยนะครับทับไป ทับไปเป็นเป็นบ่วงนี่พี่น้อง เพื่อจะเพื่อจะเกี่ยวกันล่ะครับเกี่ยวแต่ว่าตัวนี้เทียบยากพี่น้องครับ เกี่ยวมา เกี่ยวกันนี่แหละครับ เกี่ยวทับส่วนนี้กันนี่แหละครับ ระวังเสียดยากพี่น้องเบ็ดใหญ่นะครับ สิออกมาแบบเดียวกันครับ นี่ก็ยังทับสนกันนะครับพี่น้อง นะเขาก็ดึงกันนะครับดึงส่วนนี้ก็คือเก่าหั่นล่ะครับ ดึงส่วนนี้พี่น้อง ออกมาแบบเดียวกันครับ นี่คือยังวิธีหักเบ็ดใหญ่พี่น้อง เบ็ดสิบปลาใหญ่ เบ็ดสิบปลาน้อยดึงส่วนดึงดึงดึงส่วนนี้ เบ็ดสิบปลาใหญ่ดึงส่วนล่างครับ ดึงก็ละส่วนนะพี่น้องเด้อ ออกมาแบบเดียวกันครับ เบ็ดสิบปลาใหญ่นี่เข้ามันยาวพี่น้องเข้ามัน หลายสี่ห้าเมตรครับ มันก็เลยเสียดึงเวลาดึงนี่มันจะดึงยากพี่น้อง ตาก็บ่ดีหรอกพี่น้องเลยใส่แว่นตาครับ หาเขาสอด หาเขาสอดข้างหน้าเบ็ดเนาะ โอ้ยสอดบ่เข้าดอก จุดเดียวกัน เอาสอดข้างหน้าเบ็ดพี่น้องมันจะเป็นไงแต่เบิ่งนะครับ เบ็ดมันสิแหงนครับเบ็ดมันสิแหงน สิบ่ค่อยถือปลาครับ ถ้าสอดข้างหน้าเบ็ด บ่เอาพี่น้อง สอดข้างหน้านี่บ่ครับ ต้องสอดข้างหลังนะพี่น้องนะ สอดข้างหลังปั๊บเนี่ย เบ็ดมันสิงำครับ เบ็ดมันสิงำของข้างใน นี่สิทธิ์ถือหลายก็ครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง เอายักไปเรื่อยได้อพี่น้องเด้อ ยักไปมันกันเรื่อยๆครับ จังถ้าบรรลุน้ำกันเบิ่งช่วง จักสองสามมื้อไปนี่แหละครับ บ่ทันโดนดอก สิพาพี่น้องไปใส่ ตัวนี้ก็เฮ็ดไว้ก่อนประมาณจัก เป็นมื้อมันพี่น้องพี่น้องยังสิแล้วนี่ครับ ห้าสิบหลัง เพราะว่าเฮ็ดไปแน่ปวดเดียวไปแน่กับพักผ่อนไปแน่ครับ บนว่าสินั่งเฮ็ดได้หมดมื้อดอกพี่น้องเอ้ยก็มีแนวไปแล้วฮะอื่นกันครับ หาเก็บเห็ดเก็บหาวแน่ม่วนล่ะครับ เอา ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กำลังแรงใจทางช่อง หากินถิ่นฐานบ้านเฮาหรือช่องบ้านตาถิ่นฐานมันเกิดแล้วครับ ขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้อง ผู้ทุกคนล่ะครับ ผู้อยู่ไกลผู้อยู่ไกลครับ ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะ เอาสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้นำพี่น้องเนาะ แล้วไปใส่เบ็ดมันกันได้พี่น้องเด้อ สวัสดีครับ